โอเคฮะ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็นะฮะจะมานะครับ พูดถึงว่าถ้าไม่ใช่ถ้า T แปดมันมาแล้วใช่ไหมครับ มาพร้อมกับ map เก้าเนาะนะครับ เราควรจะอัพอะไรก่อนดีเนาะ เพราะว่ามันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ <coughs> เห็น rate อยู่ทั้งหมดนะครับ ประมาณสอง rate คือ เก้าแสน กับ เจ็ดแสน แล้วก็ สี่แสน นะครับ คือหมายความว่าสมมติว่าเราอัพไอตัวอย่างอาวุเจนใช่ไหมครับ จาก T เจ็ดไปแปดเนี่ย แต่ละขั้นมันใช้ประมาณ ห้าหมื่น ใช่ไหม แต่ขั้นสุดท้ายมันใช้ประมาณ เก้าแสน ครับ อ่ะ ประมาณนั้นก็จะตกประมาณล้านสามใช่ไหมงั้นคือแต่ละแต่ละอันเนี่ยเวลาอัพเต็มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับเอ่อเกราะ อาวุธรองอะไรประมาณนี้มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณล้านสามถึงประมาณ ล้านหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้เนาะอันนั้นแบบหลายคนถ้าเงินไม่พอเนี่ยเราจะอัพอะไรก่อนนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นที่ผมอัพแดงไปแล้วนี่เป็นอาวุธใช่ไหมครับนะ อ่าถ้าถ้าแดงหมดก็เนี่ยประมาณเนี้ยหลายชิ้นอยู่นะครับอันดับแรกเนี่ยผมว่า สิ่งทุนอัพคืออัพไอตัวอุปกรณ์ไว้ฟาร์มนะครับเพราะมันทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นใน map map เก้าใช่ไหมครับซึ่ง map เก้าเนี่ยเอ่อโดยถ้าถ้าดูแบบทั้งหมดแล้วนะสรุปแล้วนะมันใช้อยู่ประมาณสองอย่างเป็นหลักคือจักรกับดาบ stun นะครับนะซึ่งแบบอย่างตัวนี้มันเป็นตัวกวนตีนนะครับเป็นตัวแบบที่มันมีเกราะแบบอ่ะเกราะป้องกันขึ้นมาใช่ไหมมันจะมีสีม่วงก็เป็นสถานะล้มแล้วก็สีสีฟ้าคือสถานะลอยใช่ไหมครับซึ่งเราสามารถเอาจักรไปตีมันได้นะครับนะเดี๋ยวตีดู นะครับก็คือตีแบบไม่สนใจมันอะ <laughs> กูจะตีไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ซึ่งมันอาจจะใช้เวลาหน่อยสำหรับบางคนนะครับแต่ว่ามันทำให้เราฟาร์มสบายกว่าเพราะว่าตอนนี้คือมันต้องฟาร์มเยอะแล้วมันแบบคือถ้ามันตียากมันเหนื่อยอะขี้เกียจอะนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีสถานะแต่ว่าแบบเห็นไหมยิ่งใครมีลาเวนด้วยมันก็จะเร็วนะครับเนี่ย มึงจะสถานะอะไรก็เรื่องของมึงนะครับกูไม่แคร์ กูไม่แคร์จ้า โดนลมแล้วกู ตบลมอีก <coughs> เห็นไหมมันก็ตีเข้าครับ คือเน้นเล่นแบบเล่นเล่นสบายๆเล่นไม่ต้องแบบใช้สมองเยอะไม่งั้นมันแบบ มันเหนื่อยนะฟาร์มอ่ะใช่ไหม นะครับแล้วมันก็ต้องฟาร์มแล้วมันจะทำอะไรใช่ป่ะครับ นี่เห็นไหมมันก็ยิงได้ครับดังนั้นผมบอกเลยว่าจักรเนี่ยเป็นตัว แรกๆที่เราใช้ได้แบบเยอะมากนะครับจักรเนี่ยใช้ได้กับไอตัวนี้ นะครับตัวสแลมสไลด์สแลมสแลมสไลด์เออ นะครับนั่นแหละไอ้อ้วกหมาเนี่ย <laughs> เพื่อนนี่คือผมเรียกอ้วกหมาก็ งงเลยอะไรอ้วกหมาตัวไหนวะ <coughs> นะครับ <coughs> อย่างจักรเนี่ยใช้ได้อย่างต่างไอ้สไลด์เนี่ยได้แน่นอน Cocoon Spider ก็ได้ครับแต่ว่ามันแพ้ stun เยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ใช้จักรได้ตีได้เลยตีธรรมดาตีไปเรื่อยๆนะครับนะวิชาโทลิสลิซาร์โทเทมเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนใหญ่ผมใช้ stun นะครับ อีแมทคามิเลนผมใช้เอ่อ อะไรอะ ดาบไฟมาพวกอาวุธธาตุครับได้หมดแหละส่วนไอตัวไอเนี่ยไอเวนเนี่ยที่มันเข้าดักแด้ครับก็ใช้ stun เหมือนกัน เห็นไหมครับว่าสรุปแล้ว ถ้าจะหนึ่งนะผมว่าเน้นฟาร์มไปก่อนเพราะช่วงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแบบโหมดเหมือนก็โหมดปกติเนาะ Guild War ยังไม่มางั้นแบบสองอันนี้ก็คือจากครับอัพแดงไปเลยแล้วมันแรงมาก เอ็น หก แบบแรงสัตว์ <laughs> bleed damage เพิ่ม physical attack เพิ่มอีกนะครับทำให้เราตีแรงขึ้นเยอะมาก นะแล้วก็ skill ก็จะมันก็จะมีโผล่ขึ้นด้วยเนาะเห็นไหมงั้นผมแนะนำสองอย่างนะคือคือดาบ stun ไม่ต้องเป็นเจนก็ได้นะครับก็ไม่รู้มันก็ไม่แน่ใจว่าแต่ก็น่าจะมีกันหมดแล้วล่ะมันแจกเยอะขนาดนี้ตอนนี้ นะครับนั้น Nightfall เนี่ยก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับอืมได้ใช้ในการฟาร์มแล้วก็ใช้ตีนั่นด้วยตี Revenant Knight นะครับ ประมาณนั้นสองอย่างอันดับดังนั้นอันดับแรกนะครับต้องฟาร์มแนะนำให้ฟาร์มอาวุธนะครับ แล้วก็เป็นอาวุธที่เราใช้ฟาร์มนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นอาวุธที่ให้ใช้กับที่ใช้กับโหมดต่างๆที่เราแบบว่าเราคาดหวังอะไรเงี้ยเช่นแบบอ่ะ Equinus อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับวันนี้ผมแบบ อาทิตย์นี้ขี้เกียจ Equinus มากเลย เออก็คือเอาแค่นี้แหละพอมีพอกินนะครับมันมี bleed มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบสมมติว่าเราถนัด bleed อะไรเงี้ย bleed สถานะ bleed อะไรเงี้ยนะครับนะก็ เราก็ต้องอัพใช่ไหมอัพจากอัพสกายไว้อะไรเงี้ยนะครับแล้วอย่างอย่างสกายเนี่ยผมอัพครบเลยทั้งทั้งสามสกายนะครับ อะไรอะสายฟ้ากับพิษใช่ป่ะเห็นไหมแดงหมดเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะปลดล็อกทีละห้าครับ skill อะขั้น max มันจะปลดล็อกทีละห้าแล้วซึ่งแบบเอาจริงๆนะ skill แม่งมีผลเยอะมากแรงไม่แรงมีผลเยอะมากเพราะว่าอย่าง อย่างไงเนี่ยจริงๆแป๊บเดียวก็ห้าแล้วนะแต่ว่าแต่อีที่ปัญหาแม่งคือ skill แต้ม skill ไม่พอไปของเขิงมีหมดแล้วอะที่มันจะมาใส่กับมันอะแต่ว่า แต้ม skill มันไม่พอเนี่ยแค่อันนี้ก็เหนื่อยเนี่ยมันน่าจะเต็มร้อยยี่สิบอะครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่ดิต้องเท่าสกายลัก อ่าร้อยยี่สิบถูกครับ เท่าสกายลักถ้าอัพแดงทุกอันนะอันนี้มันจะได้ร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งได้แค่อันเดียวสองอันนี้แม่งยังไม่เต็มอัน skill แรกอีกนะครับอันนั้นเคียวผมไม่กากๆอยู่นะเพราะว่า skill มันแบบมันต่างอะเนี่ยมันบวกหลังด้านหลังบวกหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหกใช่ป่ะตอนแรกมันสองพันเองนะครับพออัพมาเยอะก็ประมาณนี้ซึ่งแบบกว่าจะอัพ skill เต็มนี้โอ้ย อีกหลายวันใช้เยอะนะครับอืมดังนั้นอันดับแรกก็คืออัพพวกของตัวของอาวุธนะครับ sub weapon นะครับอันนี้ต้องอันเนี้ยต้องดูเหมือนกันแต่ผมอะผมมาใช้ไอ้นี่บ่อยใช้โลเจนบ่อยนะครับผมก็เลยอัพไปนะฮะแล้วก็ เอ่อไอตัวเนี่ยปืนเลือดนะครับเพราะว่าเราก็ใช้ในการแบบเก็บเลเวลใช่ไหมอย่างแบบว่ามันใช้กระจักใช่ไหมงั้นปืนเลือดนะครับคือถ้ามีปืน spread ก็ดีนะครับสำหรับมือใหม่ก็ปืน spread กับปืน chain ไฟต่างยังไงปืน spread เนี่ยจะเหมาะกับการยิงตัวเดียวนะครับมันจะติดตามแล้วก็ยิงหนึ่งทีเนี่ยมันชาร์จก็จริงแต่ว่ามันมันจะได้สถานะเยอะกว่ามันก็จะแบบประมาณหลอดครึ่งอะครับทำให้จักรก็เล่นง่ายยกเว้นบางตัวที่มันกันเลือดเยอะๆนะนะครับแต่ปืน chain ไฟก็ not bad ครับเพราะว่า ได้อยู่ดีอยู่ดีอยู่ให้ได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่นะครับงั้นปืนเลือดอะผมแนะนำนะครับเพราะว่าเราจะได้ใช้กระจักนะครับส่วนโลเจนก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะไปฟาร์มด้วยไหม เกาะนี่เฉยๆนะครับยกเว้นคนไหนโดนตีตายบ่อยนะครับก็อาจจะอัพ Holy Saver ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ใช้เงินไงแล้วก็โอ้โหเห็นไหม material กว่าแม่งจะอัพเสร็จ แต่เป็นผมผมผมข้ามเกาะก่อนนะนะครับคาม่าเนี่ยอันนี้ผมว่าแนะนำว่าถ้าว่างๆอ่ะหมายถึงว่าหมดจากช่วง hot time ช่วงหลังสี่ทุ่มเนี้ยก็ไปตีครับอัพพวกนี้ไว้ก็ได้ครับเพราะว่าเราจะได้ใส่ไว้ไว้ไว้ฟาร์มในแคมเปญใช่ป่ะ เนี่ยผมก็ใส่ไปไอ้นี่ เอ พี เอ พี มันจะเต็มแล้วมั้งครับนะ ธงเนี่ยใช้ง่ายสุด <laughs> ไอเนี่ยอย่างผมผมมาเป็นตัวตัวนิสัยกดชอบกดหลบนะครับแล้วก็กดไปเรื่อยๆแม่งดูดเลือดไงไอเนี้ยแม่งดูดเลือดยี่สิบกี่เปอร์เซ็นต์วะสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะแม่งก็ดูดจนตายอ่ะ <laughs> เพราะว่าเจอคนติดหลบนะครับส่วนไออันนึงที่มันเป็นเกราะเนี่ยมันก็มันก็ def สุดๆนะครับอืมก็ def สุดๆอะ สายแบบป้องกันสุดๆอะเพิ่มแบบพลังการต้าอะไรเงี้ยนะแต่ก็ก็เลยแบบ เดี๋ยวค่อยอัพไปกันอะไรเงี้ย สร้อยคอนะครับสร้อยหนอนเนี่ยอัพไปเลยเพราะว่าใช้กระจักถูกป่ะเออใช้กระจักนะครับสร้อยหนอนอัพไปเลยแล้วมันก็แรงขึ้นเยอะนะครับจัดๆเลยนะครับที่เหลือจะเป็นสร้อยที่เราได้ใช้บ่อยนะครับนะก็อันนี้ก็ดูเอาแล้วแต่แล้วแต่เคส by เคสแล้วกันนะครับว่าเราจะใช้อันไหนบ่อยแต่ว่าอย่างผมผมใช้อะไรบ่อยก็ก็สร้อยหนอนกับสร้อย shadow แหละเพราะว่ามันบวกคลั่งจนบางทีก็ต้องใช้สร้อย shadow บ้างนะครับแล้วก็ <coughs> อย่าง stun อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็อัพเดี๋ยวก็จะอัพตามมาแหละเพราะว่ามันมีตัวที่แพ้ stun หลายตัวใช่ไหมรวมถึงบอสด้วยก็จะทำนะครับ ส่วนสร้อยอื่นก็ดูเอานะครับ อ่ะแหวนแหวนแหวนไอ้ผมมันมีแหวนแหวนเขาเรียกอะไรอะ แหวนสารพัดประโยชน์อยู่แล้วก็คือแหวนธาตุกับแหวนเบอร์ใช่ป่ะแต่เบอร์มันก็เสียเนาะ นะครับก็สองอันเนี้ยมันใช้ได้บ่อยครับก็ไม่มีแหวนอันอื่นก็ใช้แหวนเบอร์แทนไม่มีแหวนอื่นก็ใช้แหวนธาตุแทนแล้วแต่อาวุธเราเป็นอาวุธอะไรใช่ไหมดังนั้นก็จะก็จะอัพสองอันนี้ เร็วกว่าแหวนอันอื่นหน่อยนะครับส่วนผมมาใช้เซตลอยเยอะนะครับผมใช้เซตลอยในหลายโหมดมากประมาณนั้นก็เดี๋ยวก็จะอัพไอ้ไอ้ลิงสองอันเนี้ยตามมานะครับแต่ว่ามันใช้นี่เยอะนะ เดี๋ยวเสียใครมีมีเพชรอะอย่าคิดว่ามันจะพอนะครับต้องไปตีพวกเนี้ย ถ้าอยากได้เร็วนะต้องเอาไปตีพวกเนี้ยเพราะว่าเศษนี้มันจะขาดครับไอเศษในการอัพเนี่ย เข็มขัดแล้วแต่ ไม่ซีเรียสเข็มขัดช่างมันก่อนก็ได้นะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ยกเว้นคนตัวบางๆแต่คนตัวบางไปอัพเกราะดีกว่าครับใช้ได้แบบว่าใช้ใช้ได้นานโดยเฉพาะไอ ไอเกราะเลือดอะ Holy Saver ถ้าใครไม่มีเกราะเจนนะครับนะ Holy Saver เนี่ยมันบวก crit dam ไงนะครับก็น่าโอเคนะประมาณนั้นนะครับส่วนวิธีการถ้าเราจะฟาร์ม map map นี้ให้ไวนะ map เก้าให้ไวเนี่ยบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องตีให้ครบจำนวนยี่สิบสี่ครั้งของมันอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างตัวลิซ่าเนี่ยผมครบแล้วนะครับคือจริงๆอ่ะ ช่วง hot time เนี่ยเราอาจจะอาจแล้วแต่แล้วแต่วันแล้วกันนะครับแล้วแต่วันถ้าถ้าวันไหนแบบ เราไม่ได้ตีช่วง hot time เนี่ย hot time เราก็ อ่าในช่วงถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ตีในช่วง hot time เราก็มาตีเก็บ เก็บให้มันครบยี่สิบสี่เอามันจะได้ใช้ ใช้ตัวของเอ่อไอเนี่ย นาฬิกาทรายได้สองอันนะครับพอใช้สองอันมันก็ทำให้ได้ของเร็วขึ้นเวลาฟาร์ม hot time ก็จะคุ้มขึ้นยิ่งเรากด กดไอเทม hot time เพิ่มใช่ไหมฮะดังนั้นพวกนี้นะครับตัว สุดท้ายมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องตีตีให้มันได้หลายๆจำนวนครั้งครับเนาะแล้วก็ตีเป็นระดับเป็นระดับไปไม่ต้องไปถึง hard ก็ได้ครับมัน ของมันไม่ได้ขาดขนาดนั้นบางบางมันขาดเฉพาะบางอันครับที่จะต้องใช้อัพจริง hard เนี่ยไม่ค่อยได้ตีหรอกน้อยนะครับ normal เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆเลยเก็บให้มันครบเลยเพราะว่าแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้โนวาเนาะไม่ได้ Nova Stone ก็ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนั้นส่วนถ้าจะฟาร์มนะครับถ้าจะฟาร์มถ้าผมว่าเอาง่ายนะ normal กับ hard นะแต่มันตีแรงอยู่นะก็คือคามิเลียนเนี่ย ผมว่าถ้ามีดาบไฟซึ่งหลายๆคนก็มีดาบไฟกันนะครับก็ดาบไฟจ้วงจ้วงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายนะครับซึ่งเอ่อ ซึ่งเอ่อมันถ้าเป็นระดับ hard ก็ได้ทั้งโนวานะครับ แล้วก็ได้ไอตัวสัตว์เลี้ยงด้วยก็ได้เศษสัตว์เลี้ยงเห็นไหมมันก็ได้ทั้งธรรมดาแล้วก็แหลกมันก็มีมันจะทำให้เราฟาร์มแล้วคุ้มเนาะนะครับนี่ผมตีไปสิบเจ็ดรอบแล้วนะครับนะส่วนเรื่องตีบอสเนี่ยเดี๋ยวทำคลิปไปดูแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่อง monster ว่าใช้อะไรบ้างเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะใช้เงินอย่างประหยัดนะครับทุกคนเพราะว่า อย่างช่วงนี้มันมี hot time มีอะไรแจกนี่ครับนะแต่ว่าถ้าช่วงมันไม่มีนะครับก็หน้ามืดนะครับก็จะอัพครบนี่ตายกันไปข้างหนึ่งในในจะ skill อีกนะครับงานแล้วดูดิถ้าอัพ skill จากคิดดูว่าเท่าไหร่อ่ะ แม่ง แสนหนึ่งอ่ะ <laughs> แต่มันแรงขึ้นเยอะนะครับมันแรงจริง ไม่เถียงว่าแรงจริงนะอันนี้ก็ลองดูเอานะครับสำหรับการอัพนะ ขอบคุณครับ